รุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งเขาเรียกว่าเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ
สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปนัดรับเหรียญนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
วันนี้นัดรับเหรียญทั้งหมด 2 เหรียญด้วยกันนะครับ แถวสถานีรถไฟโคกโพธิ์นะครับ ซึ่งรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งเขาเรียกว่าเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ เหรียญที่ 2 ก็จะเป็น เหรียญมังกรแบบนี้รับซื้ออยู่เหรียญละ 500 ถึง 1,500 บาทนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ เหรียญพวกนี้ห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดไม่งั้นราคาตกได้นะครับ อย่างเช่นเหรียญนี้โดนขัดเยอะเลยครับทำให้ราคาตกไม่ถึง 3,000 นะครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ทั้งหมด 2 เหรียญด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 จะเป็น เหรียญมังกรแบบนี้นะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ 500 ถึง 1,500 บาทนะครับ เหรียญที่2นี่ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ฝากอย่างเดียวนะครับ เหรียญพวกนี้เนี่ยห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยนะครับไม่งั้นราคาตกได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเหรียญนี้เนี่ยสภาพ มีรอยเยอะเลยนะครับ เกิดจากขัดเกิดจากแปรงหรือว่าไปแช่น้ำยามานะครับ อันนี้แปรงชัดเจนเลยครับ ถ้าเราดูด้านหลังเนี่ยมีรอยเยอะเลยนะครับทำให้ราคาไม่ถึง 3,000 นะครับสำหรับเหรียญนี้ แต่ถ้าไม่ขัดไม่ล้างนี่อย่างต่ำๆเนี่ยต้องมีเลยครับ 3,000 3,500 4,000 นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ อย่างเช่น ชาวบ้านเนี่ยเขาอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการครับ เห็นดำๆเหลืองๆแบบนี้ เขาไปทำอะไรครับ เขาก็เลยเห็นว่าไม่สวย เขาก็เลยไปขัดไปล้าง ไปขัดให้มันขาวนะครับก็คือเข้าใจผิดนั่นเองนะครับทำให้ราคาตกได้นะครับแล้วก็จะขายร้านผมเนี่ยผมก็ฝากตลอดเช่นเดียวกันนะครับก็คือว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรองหรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับนัดรับก็ได้ครับถ้าอยากสบายใจก็นัดรับกันเลยนะครับเหมือนท่านนี้เนี่ยก็นัดรับกันนะครับวันนี้เป็นนัดรับที่ สถานีรถไฟของโคกโพธิ์นะครับส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือ เขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27 กรัม จะผลิตแค่2ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็ก จะมี3ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200 กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอส3คาร์ลอส4พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่8นะครับ
ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังค์รูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังค์รูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตังค์นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญร7นะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้เนี่ยนะฮะจะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับ จะเป็นช้างเหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะจะมีรุ่นไม่มีรสและมีรสมีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะจะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดูช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับ จะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วงจบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่9หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ20 บาท3รอบของร9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศลต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระ200 บาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะวาระ200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ
ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนร9จำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 123 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ